ดูเรื่องของปัญหาสังคมกันบ้างค่ะคุณผู้ชมที่ตอนแรกเนี่ยก็เข้าใจกันว่าเป็นปัญหาของนักเรียนอาชีวะตีกันนะคะกรณีที่ยิงนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคดุสิตเสียชีวิตเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมากลางวันแสกๆแล้วก็กลางเมืองด้วย
ครับ
แล้วก็มีความคืบหน้าล่าสุดนะคะตอนนี้ตำรวจจับผู้ต้องหาได้แล้วสองคนหนึ่งในสองนั้นหมายรวมถึงมือปืนที่ก่อเหตุด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วปรากฏว่าเป็นการทะเลาะกัน
ครับ
เป็นการทะเลาะส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องของสถาบันแล้วคนที่ลงมือเนี่ยก็ไม่ได้มีสภาพของการเป็นนักศึกษาด้วยนะคะก็เลยสรุปได้ว่าไม่ใช่เรื่องของสถาบันตอนนี้ยังมีผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนที่ยังหลบหนีอยู่นะคะตำรวจคาดว่าน่าจะจับตัวได้เร็วๆนี้ค่ะแล้วที่สำคัญตำรวจบอกว่าเตรียมจะเอาผิดผู้ปกครองด้วยถ้าหากไปตรวจพบว่า
อืม
ลูกหลานของตัวเองเนี่ยมีพฤติกรรมผิดๆซ้ำๆแบบเนี้ย
ครับ
แล้วปล่อยปละละเลย
อืม
ต้องเอาผิดนะคะถ้าหากว่ามีพฤติกรรมที่แบบทำผิดกฎหมายซ้ำซากแล้วผู้ปกครองรับรู้แต่ว่าปล่อยปละละเลยแบบนี้ต้องเอาผิดผู้ปกครองด้วยค่ะพลตำรวจตรีสมควรพึ่งทรัพย์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางมาที่สน.ดุสิตเพื่อติดตามความคืบหน้าคดีก่อนจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าผู้ต้องหาที่จับได้แล้วสองคนให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีส่วนผู้ก่อเหตุรายที่สามยังอยู่ระหว่างการหลบหนีคาดว่าจะได้ตัวในเร็วๆนี้นะคะตำรวจจะมีการพิจารณาเอาผิดผู้ปกครองด้วยถ้าหากว่าตรวจสอบแล้วพบว่าบุตรหลานเคยมีพฤติกรรมที่ผิดกฎหมายซ้ำซากไปก่อเหตุแบบนี้ซ้ำซากแต่ผู้ปกครองรับรู้พฤติกรรมแต่ก็ยังปล่อยปละละเลยเพิกเฉยให้ไปก่อเหตุซ้ำซากหลายครั้งแบบนี้ผู้ปกครองก็จะต้องรับผิดด้วยฟังประเด็นนี้จากรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกันค่ะ
ส่วนของเขาเองก็ให้กลายเป็นประโยชน์ แล้วก็ ถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ยังหลบหนีอยู่นะครับ ซึ่งกระบวนการต่อไปในการออกหมายจับในการต้องดำเนินการเนี่ยเราได้วางวางแผนเป็นขั้นตอนไปแล้วส่วนครับ แล้วก็ในส่วนของการสอบสวนเองในการสืบเองก็ทำงานสอดสัมพันธ์กันแล้วเนี่ยก็ได้หลักฐานที่มั่นคงนะครับ แล้วก็ไม่หนักใจในการทำคดีนะครับ แล้วก็ไม่หนักใจในการที่ได้ตัวคนสุดท้ายมานะครับ สิ่งต่อไปก็คือ เราพยายามจะพิจารณาว่าในกรณีที่มันเกิดเหตุบ่อยๆ โดยเฉพาะกลุ่มของเยาวชน หรือว่ากลุ่มของบุคคลซึ่งอยู่ในความปกครองของบิดามารดาเนี่ย หากมีข้อมูลนะครับว่าเขาเคยมีพฤติการในการกระทำที่ เกี่ยวข้องในการกระทำผิดกฎหมายนะครับ หรือมีมีมีปัญหาทางปกครองหรือทางวินัยกับทางโรงเรียนเนี่ย แล้วบิดามารดาเนี่ยเกี่ยวข้องด้วย หมายถึงว่ารับรู้รับทราบอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เพิกเฉยนะครับ แล้วก็ให้เด็กให้ลูกของตัวเองเนี่ย ไปก่อเหตุได้อยู่หลายๆครั้งอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้อาจจะใช้วิธีการใหม่ก็คือว่าอาจจะต้องนำผู้ปกครองที่เกี่ยวข้องเนี่ย มารับรู้รับทราบและต้องมีการดำเนินการในทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วย อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามขยายผลไป
ส่วนทางด้านของผู้กำกับสน.ดุสิตนะครับพันตำรวจเอกไตรเทพแพทย์รัตน์นะครับคือผู้กำกับเนี่ยเปิดเผยว่าจากการสอบสวนนายอัครพลมือปืนที่ก่อเหตุยิงนายพงษ์พีระหรือว่าน้องผู้นักศึกษาปวชชั้นปีที่สองวิทยาลัยเทคนิคดุสิตเสียชีวิตภายในซอยระนองสองคือคนยิงเนี่ยนายอัครพลเนี่ยเขาอ้างว่าตั้งใจว่าจะไปแซวผู้เสียชีวิตแต่ผู้เสียชีวิตเนี่ยป้องกันตัวเองด้วยการใช้มีดไปแทงที่เพื่อนของตนเองก็คือนายธนากรผู้ต้องหาอีกคนหนึ่ง จึงตัวเขาเองเนี่ยนายอัครพลเนี่ยก็เลยใช้ปืนยิงไปที่ผู้เสียชีวิตก่อนที่จะหลบหนีไป ขณะที่ผลการสอบปากคำนายธนากรซึ่งเคยเป็นนักศึกษาเทคนิคแห่งหนึ่งย่านจรัญสนิทวงศ์นะครับเบื้องต้นเนี่ยยังเป็นการสอบเรื่องของพฤติการการก่อเหตุและเมื่อวานนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนก็ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปตรวจหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อจะมาใช้ประกอบสำนวนคดีต่อไปครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงเกิดเหตุผู้ต้องหาทั้งสามคนเขามีอาวุธปืนคนละหนึ่งกระบอกเลยนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมีนายอัครพลรับว่าเป็นคนยิงเพียงแค่คนเดียวพร้อมกับย้ำว่าคดีนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งระหว่างสถาบันเพราะว่านายอัครพลไม่มีสภาพเป็นนักศึกษาแล้วปัจจุบันมีอาชีพเป็นพนักงานส่งพัสดุให้บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเท่านั้นค่ะ
เราสามารถจับกุม กลุ่มผู้ก่อเหตุได้สองคนจากสามคนแล้วนะครับจากพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุจากกล้องวงจรปิดแล้วก็คำให้การของพยานนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยคนแรกที่เราจับได้ก็คือนายอัครพลนะครับผมอัครพลศิริเมฆจับได้ที่ บริเวณ ฝั่งธนบุรีนะครับผม จับได้ว่าประมาณบ่ายสองนะครับคนที่สองเราจับได้ในเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งของวันเดียวกันถัดกันก็คือนายธนากรนะครับ ก็ทั้งสองคนในเบื้องต้นเนี่ยเราได้ตั้งข้อหาไปว่าร่วมกันฆ่าผู้อื่น นะครับแล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองพกพาอาวุธปืนไปในทางหมู่บ้านทางสาธารณะนะครับ แล้วก็ในส่วนวันนี้เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็จะได้รับการนำตัวเพื่อไปตรวจพิสูจน์นิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับเพื่อเอามาประกอบกับคำให้การ พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุวัตถุพยานในที่เกิดเหตุเพื่อให้ได้ความ รอบคอบในการดำเนินกระบวนการสอบสวนเพื่อความเป็นธรรมทุกฝ่ายครับ
ท่านครับอย่างนายธนกรนี่เราไปจับได้ที่ไหนครับ
นายธนากรเนี่ยจับได้ในบริเวณในพื้นที่สน.ดุสิตนี่แหละครับในพื้นที่รับผิดชอบสน.ดุสิตนี่แหละครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการควบคุมเจ้าหน้าที่แล้วก็เดี๋ยวจะนำตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อไปตรวจพร้อมกับนายอัครพล
ครับตอนที่ไปจับเขาเขาอยู่บ้านหรือว่าอยู่ยังไงครับ
นะครับ ก็อยู่ในพื้นที่สาธารณะนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ติดตามจากพิกัด ของโทรศัพท์บุคคลใกล้ชิดรอบข้างนะครับแล้วก็สามารถตรวจเจอได้
ตัวอัครพลยอมรับใช่ไหมคะว่าเป็นคนยิงเอง
อัครพลเบื้องต้นให้การรับว่าเป็นคนยิงนะครับผม แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวก็ต้องดูจากการตรวจพิสูจน์นิติวิทยาศาสตร์คราบเขม่าต่างๆ
ค่ะ
ที่ปรากฏตามอาวุธร่างกายเสื้อผ้านะครับก็ คำให้การใดๆผู้ต้องหาตอนนี้เนี่ยเราเราก็รับฟังไปส่วนหนึ่งแต่ทั้งนี้ก็ต้องมาเทียบเคียงกับพยานหลักฐานอื่นประกอบกันนะครับผม
ครับ
ตัว
ยัง
ตัวธนากรเองมีบาดแผลไหมคะตอนที่เราไปจับกุม
พบมีบาดแผลอยู่ส่วนหนึ่งครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องให้แพทย์ตรวจว่าเป็นบาดแผลเกิดจากอะไรแล้วก็เกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะครับ
อยู่ช่วงบริเวณไหนบ้างคะ
บริเวณไหนบ้าง
เอ่อตามลำตัวนะครับผมแต่ตอนนี้เราเราเรายังยังไม่สามารถให้ให้ข้อมูลเชิงลึกได้เนื่องจากต้องรอความเห็นจากทางการแพทย์เท่านั้นว่าแผลแต่ละอย่างที่ปรากฏเนี่ย มันเป็นแผลจากอะไรบ้างนะครับ
แต่เป็นแผลเป็นแผลเหมือนรอยถลอกรอยบาดหรือว่าแผลลึกคะ
เป็นเป็นหลายสาเหตุครับเป็นหลายสาเหตุลักษณะบาดแผลเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับตามร่างกายนะครับเดี๋ยวต้องให้ให้แพทย์เขาเขาลงความเห็นว่ามันเป็นบาดแผลเกิดจากวัตถุอะไรยังไงลักษณะบาดแผลเป็นยังไงแล้วก็เออระยะเวลาซึ่งมันมีความสำคัญ
คดีนี้ตำรวจทำงานไวมากนะคะวันเดียวจับตัวได้แล้ว
ครับ อืม
แล้วคนก่อเหตุก็ยอมรับว่าเมาน้ำท่อม แล้วก็เลยไปหาเรื่องน้องผู้
อืม
แล้วก็เกิดการทะเลาะกันนะคะ ด้านคุณแม่ของน้องผู้ผู้เสียชีวิต ร้องไห้ตลอดเวลานะคะ ใจสลายเลย คุณแม่บอกไม่รู้จะอยู่ยังไง เพราะว่ามีลูกชายเพียงแค่คนเดียว หลังจากที่ตำรวจจับคนร้ายได้ คุณแม่ก็เผยความรู้สึกบอกว่า ดีใจที่ตำรวจจับคนร้ายได้ ให้มารับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำเอาไว้ ส่วนตนเองไม่ได้สนใจว่าตัวผู้ก่อเหตุจะมาขอขมาลูกชาย หรือครอบครัวหรือไม่ แต่อยากให้เขารู้ว่าสิ่งที่ทำมันผิด ฟังเสียงคุณแม่กันค่ะ
คุณแม่ก็รู้สึกดีใจอะนะคะ ที่ตำรวจสามารถจับคนร้ายได้อะนะคะ ให้เขามารับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำอะนะคะ คุณแม่ไม่ได้สนใจเลยว่าจะต้องมาขอขมาหรือไม่มาขอขมา จะมาขอขมาแม่จะมาขอมามาศพหรือเปล่านะแม่ไม่ได้สนใจ ขอให้เขาได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด ให้เขารู้ว่ามันไม่สิ่งที่ไม่ควรจะทำทำไม่ได้ทำกับลูกใครก็ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นลูกแม่หรือลูกใครก็ทำไม่ได้ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เห็นใจคุณแม่เลยสะเทือนใจจริงๆ
ครับ ถูกต้องครับ อันนั้นเป็นอีกหนึ่งคดีหนึ่งนะครับ